Standard Chartered นะครับบริษัทการเงินยักษ์ใหญ่บอกว่า Bitcoin จะร่วงลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ ห้าพัน เหรียญในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับศาลจีนเนี่ยมีการตัดสินนะให้ เอ็น เอฟ ที นะครับเป็นสินทรัพย์เสมือนที่ได้รับการคุ้มครองทางด้านกฎหมาย มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูครับ
และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากขอเพื่อนกดไลค์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับ Technical ทางด้าน Cryptocurrency เพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ล่างเลยครับ นอกจากนั้นนะครับเรามีกลุ่มไลน์เป็นแชทนะครับแล้วก็ในฝั่งของ Discord นะที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการลงทุน เกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางด้านคริปโตนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ Master Trader ด้วยเพื่อนที่สนใจก็คลิกลิงก์จอยเข้าไปพูดคุยกันได้เลยครับ และก่อนเริ่มที่ข่าวแรกนะครับผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับในเช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงเนาะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย Bitcoin ก็ยังโดนกดลงมาอยู่นะครับตอนนี้เราดูในภาพที่เป็นภาพ day เนาะก็ยังออกข้างอยู่นะครับแต่ดูภาพหนึ่งชั่วโมงเนี่ยโดนกดลงมาเนาะหลังจากที่ขึ้นไปแถวประมาณหนึ่งเจ็ดสี่นะครับแล้วก็โดนตบลงมาแถวประมาณหนึ่งหกเก้านะครับหลุดหลุดหนึ่งเจ็ดไปนะครับตอนนี้ถ้าดูในตัว wave เนี่ยที่เราได้มีการวิเคราะห์กันไว้แล้วก็คุยกันใน Discord เมื่อวานน่ะนะฮะก็คุยกันดึกๆนิดนึงนะครับบางทีก็อาจจะมาตามช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยเรามีเวลาว่างก็เลยเข้ามาจอยกันคุยกันเมื่อวานคนใน Discord ก็ประมาณ สี่สิบ เกือบ ห้าสิบ คนเลยนะครับเนี่ยคราวนี้ตัวไพราคามันมีการ dip ลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับมันกำลังทำขาหนึ่งอยู่หรือเปล่ากำลังลงเป็นหนึ่งแบบหนึ่งจบอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะยืดมาแถวนี้ แล้วก็ทำการย่อเป็นสองอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแถวๆนี้แต่ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยถ้าเกิดยังมองเป็น downtrend เนี่ยควรจะต้องหลุดแถวประมาณหนึ่งหกเจ็ด ลงไปนะครับหรือว่าหนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้าแถวเนี้ยเพื่อ confirm นะครับการ drop ลงแต่คราวเนี้ยมันลงมาแล้วแตะหนึ่งหกแปดเนี่ยแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะฮะไม่รู้ว่าตรงนี้กำลังทำขาที่จะลงใหม่หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันในภาพหนึ่งชั่วโมงเนี่ยยังมีสัญญาณการปรับตัวลงอยู่นะครับยังไม่มีการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับในภาพสี่ชั่วโมง เรามาดูกัน ย่อยๆนิดหนึ่งนะ ในภาพสี่โมงเนี่ยมีการ rebound เกิดขึ้นมา แต่ rebound แบบเบาๆนะครับ แต่แท่งใหญ่ๆเนี่ยในการที่โดนเทลงมาเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ คราวนี้ในฝั่งของดาวโจนส์เมื่อวานเนี่ย มีแรงเทลงมานะประมาณ สี่ร้อย จุดนะครับ ดูในภาพ day เนี่ยมันเหมือนขึ้นไป test แถวเส้นสีส้มนะ สามหมื่นสี่พัน แล้วก็ dip หลุดลงมา คราวนี้ผมให้ตัวแนวรับที่เป็นแนวรับใกล้ๆเลยนะ แถวประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับแถวๆเนี้ยไม่ควรหลุดเนาะแล้วก็ตัวแนว trend line ตรงเนี้ยที่เคยเบรกขึ้นไปแถวประมาณ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นหนึ่งพัน อะไรเงี้ยแถวเนี้ย ลงมา test ได้แต่ไม่ควรหลุดนะครับ ในฝั่งของอ่า NASDAQ นะครับ มีการยก low ยก high ขึ้นไปอยู่นะแต่ก็ยังเบาไม่เท่ากับดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์แรงกว่าเนาะก็รอดูกัน ทองคำนะครับโดนตบลงมานะฮะตรงนี้ก็จะมีแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะ หนึ่งเจ็ดสาม นะครับที่เคย test แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวผมเปิดตัว แนว อี เอ็ม เอ ให้เพื่อนเห็นภาพนิดนึงนะครับเนี่ยก็ลงมา test แถวตัว แนวรับอีกทีหนึ่งละนะครับน้ำมันนะครับน้ำมันโดนตบลงมาเหมือนกันนะฮะในฝั่งของ Bitcoin เมื่อกี้เราพูดไปละนะครับต้องรอดูนะวันนี้ว่าภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่เราได้มีการ วางไว้ไหมลงมาเป็นขาหนึ่งแต่หนึ่งตรงเนี้ยรอดูว่าหนึ่งลงมาให้จบห้าขานะครับห้าขานี้ในที่นี้ก็คือต้องดู time frame ที่มันเล็กลงไปอีกนะครับคือแบบสิบห้านาทีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ลองวิเคราะห์กันเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันในกลุ่มอีกทีนะฮะคราวนี้ในฝั่ง ดี เอ็กซ์ วาย เป็นไงบ้าง ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมีการดีดกลับขึ้นมาไหมฮะหลังจากที่ลงมาในโซนสะสมนะ แล้วผมว่าแถวๆนี้น่าสะสมนะครับถ้าเกิดใครที่อยากสะสมดอลลาร์อะไรเงี้ยนะครับก็สะสมได้เมื่อวานดาวโจนส์โดนเทมาสี่ร้อย ดี เอ็กซ์ วาย ก็ดีดกลับขึ้นมานะครับอยู่แถวประมาณหนึ่งร้อยห้าละแล้วก็ตอนนี้มีสัญญาณ Divergence มี Big White ให้เห็นนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นสัญญาณการกลับตัวได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูว่าแถวๆนี้ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์เจ็ดแถวๆนี้จะเอาอยู่ไหมถ้าเอาไม่อยู่เบรกขึ้นไปก็น่าจะกลับตัวได้นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งข่าวนิดนึงวันนี้มีข่าวค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับอันแรกเลยคือทางฝั่งของซาอุดิ นะครับ มีการเข้ามาลงทุนในไทยนะรวมๆนะครับที่เขามีการ record มาประมาณ สามแสนล้านบาทเลยแล้วก็มั่นใจว่าประเทศบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ย จะเป็นศูนย์กลางในการผลิตรถ อี วี ในปีสองปีที่ถัดที่ขยับถัดไปได้นะครับรวมไปถึงตัวธุรกิจอื่นๆด้วยที่เขาเข้ามาเจาะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะครับ พวกน้ำมันปิโตรเลียมเคมีต่างๆนะครับน่าสนใจมากๆอันนี้ก็อาจจะทำให้ตลาดบ้านเราเนี่ยกลับมา bullish หรือว่ากลับมาคึกคักได้ครั้งหนึ่งนะครับก็ลงทุนไปเห็นเขาบอกว่าประมาณ สามแสนล้านบาทเนาะ นะฮะโอเคคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Bitcoin นิดนึงมีข่าวว่าทางฝั่งของ Standard Chartered ที่เป็นบริษัทการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับมีการ predict คาดการณ์ว่า Bitcoin จะทำการ drop ลงไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้นะไม่ใช่จากข้างบนนะครับจากตรงนี้ก็คือแถวประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ใช่ไหม หนึ่งหมื่นหกพัน ลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีหน้านั่นเองอันนี้ทางเขาก็ predict ขึ้นมาเพราะว่าเขาบอกว่าเออมันมีตัวแนวรับที่เหมือนจะหลุดเนาะแล้วก็ตัว economy ตัวเศรษฐกิจต่างๆที่ส่งผลกระทบเชื่อมโยงกัน นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Apple นิดนึง Apple เนี่ยเขาบอกว่าจะกลับมาทำการโฆษณาใน Twitter ใช่ไหมไม่พอนะเมื่อวานที่ผมมีการอัปเดตกันไปทางฝั่งของ Amazon ด้วยก็บอกว่าจะกลับมา resume นะครับในการ จ่ายเงิน ค่าโฆษณาใน Twitter นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ดีนะอันหนึ่งนะสำหรับทางฝั่งของ Elon Musk นะครับซึ่งในช่วงก่อนหน้านี้ก็โดนถาโถมนะปัญหาหลายๆอย่างนะครับค่อนข้างหนักเลยนะฮะอ่ะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Elon Musk นิดนึง ว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังทำการซุ่มนะที่ จะทำ Twitter Coin เพื่อเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับแล้วก็ ตัว Dogecoin เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะตกกระป๋องหรือเปล่าอันนี้เป็นข่าวลือนะที่เขามีการแพร่กันในตัว Twitter นะครับอย่างรวดเร็วเลย ก็บอกว่า Elon Musk จะทำการสร้าง Twitter Coin ถ้าเกิดสร้างมาจริงๆเนี่ยอาจจะทำให้ ตัวฝั่ง Cryptocurrency เนี่ยกลับมาคึกคักก็ได้นะครับกลับมาคึกคักแบบรุนแรงก็ได้นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะฮะคราวนี้ทางจีนเนี่ย มีเรื่องนะครับเกี่ยวกับทางด้าน เอ็น เอฟ ที ก็คือทางศาลเนี่ยมีการ ตัดสิน คุ้มครองนะครับตัว เอ็น เอฟ ที หรือว่าสินทรัพย์เขาเรียกว่าสินทรัพย์ เอ็น เอฟ ที Non Fungible Token หรือว่าสินทรัพย์เสมือนนะครับให้มีการคุ้มครองทางด้านกฎหมายในจีนละนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าน่าจะเป็นจุดที่เป็นการทริกเล็กๆนะครับในแต่ละเรื่องเพราะว่า เอ็น เอฟ ที ก็จะเชื่อมโยงกับทางฝั่งคริปตลาดคริปโตด้วยนะครับถ้าเกิดมีการยอมรับทางด้านกฎหมายเนี่ยอาจจะทำให้ตลาดภาพรวมอันใหญ่เนี่ย กลับมาคึกคักแล้วก็ในจีนอาจจะมีการ adoption อะไรเกิดขึ้นได้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Price Action หนึ่ง ว่าทางฝั่ง CoinTelegraph เขาได้มาฝากกันบ้างนะครับวันนี้ก็มีรวมๆหลายๆหลายๆเหรียญเลยหลายๆ altcoin เลยนะครับอันแรกเนาะก็คือทางฝั่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีการถูกเทขายลงมานะครับเขาก็อัปเดตเหมือนเมื่อกี้มีแนว trend line ที่โดนโดนเทลงมานะครับในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย มีการดีดตัวกลับหลังจากที่ลงมาในโซนสะสมนะที่ผมอัปเดตไปเมื่อกี้นะครับ บี ที ซี ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็โดนเทลงไปเมื่อวานนี้นะครับ อี ที เอช นะครับยังวิ่ง sideway down อยู่นะฮะแล้วก็แนวรับด้านล่างเนี่ยเป็นแนวที่ support และ test มาหลายทีละแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่า อี ที เอช เนี่ยยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนอย่างอย่างเช่นพวก Divergence ก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะมีโอกาส drop ลงมาเจอแถวแนว trend line ด้านล่างได้นะฮะคราวนี้ บี เอ็น บี นะครับยังวิ่ง อยู่ในกรอบ sideway ออกข้างอยู่เลยนะฮะก็มีการ test แถวด้านบนน่ะ ประมาณ สามร้อย ใช่ไหมสามร้อย แล้วก็แถวประมาณ สองร้อยแปดสิบ กว่า แล้วก็ สองร้อยหกสิบ นะครับวิ่งออกเป็นแนว sideway ออกข้าง ถ้าใครที่มีการเทรดแบบกิจเนี่ยน่าจะได้กินนะ ลงมาซื้อขึ้นมาขายขึ้นไปอีกขาย ลงมาซื้ออีก ลงมาซื้ออีกอะไรเงี้ยนะครับตามโซนนะฮะอ่ะ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี อ่านี่ยังวิ่งอยู่ในแนว trend line ที่แบบบีบเป็นสามเหลี่ยมนะเพราะว่ามันมีการหลุดลงมาด้านนี้ก็จะมีแนวต้านด้านบนอยู่นะครับแล้วนี้ก็บีบเป็นสามเหลี่ยม รอดูว่าจะเบรกลงหรือเบรกขึ้นนะฮะ อ่า เอ ดี เอ นะครับวิ่งเป็นแนว sideway down อยู่นะครับแล้วก็เหมือนมีสัญญาณ divergence ให้เห็นเป็น bullish divergence นะครับแต่การดีดกลับตรงเนี้ย แรงยังไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ นะครับอ่า ดอทนะครับ ดอทมีการดีดตัวกลับขึ้นมายืนละอยู่ในแนวที่เป็น up trend อยู่นะครับแล้วตอนนี้ก็ทรงๆออกข้างนะครับเหมือนสะสมแรงในการปรับตัวขึ้นอยู่ นะฮะ ในฝั่งของ Matic Matic เนี่ยตอนแรกทรงกราฟโอเคเลย ตอนนี้โดนตบลงมาโดนกดลงมาเนาะแล้วก็ทรงคล้ายๆกับ บี เอ็น บี เลย sideway ออกข้างนะครับแต่จริงๆเนี่ยเขาจะมีแนวรับด้านล่างเนาะที่เป็นแนว trend line อยู่ นะฮะ ดอท ดอทนะครับมีการทำ new low นะมีการทำ new low แล้วก็เหมือนตัวแนว trend line ที่เป็นแนวต้านด้านบนเนี่ยค่อนข้าง strong เลยนะครับซึ่งการทำ new low ตรงนี้มันจะทำให้เอาคอยหรือว่าเหรียญนั้นเนี่ยหมดแรงไปอีกนะครับมีแรงกดที่หมดแรงลงไปอีก นะฮะโอเค อันนี้ก็มาอัปเดตนะตัว price ราคาหรือว่าตัวการวิเคราะห์จากทางฝั่ง Cointelegraph นะครับแล้วก็มีในข่าวด้วยวันนี้ที่เรามาอัปเดตกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ และสู่ข่าวตรงนี้นะครับก็มีข่าวของตัวเลขนักลงทุนซาอุนะครับที่มาลงทุนในไทยกว่า สามแสนล้านบาทเลยถือว่าเป็นข่าวดีนะครับในฝั่งของ Bitcoin นะมีมุมมองหลายๆมุมมองนะครับจากในฝั่งเทคนิคนะที่มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลงไปได้อีกนะครับแล้วก็ในฝั่งของ Standard Chartered นะที่มองว่า Bitcoin จะลงไปแถวประมาณ ห้าพัน เลยอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้นะครับในปีหน้าก็จะต้องรอดูกันนะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ